คู่นี้มีทุนการศึกษาที่ 2,000 บาทครับ
คู่นี้ฮานาบิ
นี่
พบ ฮานาบิพบ
คู่ต่อไปครับ ลีนะผู้พันตองพ่อปู่ถ้ำมะไนกับเนเน่สิทธิ์ป๋าใสนะครับเตรียมตัวเลย จากนั้นก็จะเป็นแสนนภาเล็กคิดชนยิมกับไทเกอร์สิทธิ์พ่อโจโฉ ซูโม่ แก่นนรสิงห์มวยไทยกับโป้งเหน่งเกียรติชยศมวยไทยเตรียมตัวให้พร้อมครับ ครับ มาดูครับคู่นี้การันตีความมันครับสาวลาวกับสาวไทยครับ ฝ่ายแดงฮานาบิครับฝ่ายน้ำเงินสบายเพชร ฮานาบิได้ลูกล่างสวยอยู่
ฮานาบิสบายเพชรฮานาบิสบายเพชร ฮานาบิสบายเพชร
สบายเพชรสบายเพชร
ฮานาบิสบายเพชร
สนุกแล้วครับคู่นี้เดินไปเข้ามาว่าไงฮานาบิฮานาบิ ไปขวาต่อยขวาครับ เตะซักขวาขึ้นจับล้มลงไปครับสำหรับ สบายเพชรฮานาบิเดินหน้าเข้าหาครับ สบายเพชรเดินหน้าไปครับฮานาบิโมโหครับเดินเข้าไปแลกหมัดกันครับแลกหมัดกัน มาเข้ามาเลยครับนี่ มาได้มาชักตัวครับคู่นี้ ฝีมือจากไทยกับลาวครับพี่น้องกันเหมือนเดิมนี่สาวเจอแข้งขวาของฮานาบิครับสบายเพชรสบายเพชรดึงหน้าหลบ เตะขวามีดึง ฮานาบิเดินหน้าเข้าหาครับดึง เตะขวาทีดึงว่าไงครับ ฮานาบิฮานาบิทีบ ฮานาบิ สบายเพชรเตะขวาต่อยขวาครับฮานาบิเตะไปเรื่อยครับเดินต่อยซ้ายต่อยขวาครับเสียหลักล้มลงไป เดินหน้าเข้าหาครับฮานาบิฮานาบิเตะขวาทีหนึ่งเตะขวาทีหนึ่งไงสบายเพชรสบายเพชรเตะขวาครับเจอหมัดขวาเจอแข้งขวาของ โอ้แลกกันมันยิบเลยครับคู่นี้ คนหนึ่งต่อยคนหนึ่งเตะอ้าว มีเดินเข้าไปครับ ฮานาบิดึงยกเวิร์ดครับ เดินหน้าเข้าหาครับต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา หมดยกที่หนึ่งครับโอ้ยสนุกแล้วนะเพื่อนเลยถ้าสนุกขอเสียงตบมือดังให้นักมวยทั้งคู่ด้วย กรรมการชี้ขาดมาด้วยทีก็ท่านอาจารย์ประเสริฐกลางยาแสนเช่นเคยครับนี่ ไอ้พ่อไอ้แม่ถือใจนักมวยตีกันสนุกกว่านั้น <laughs> ผมกับถามมึงว่านั้น ยกที่สองครับมาดูแข้งครับนี่แข้งขวาทั้งคู่ครับเดินหน้าเจอแข้งขวาครับเดินหน้าเข้าไปครับสำหรับ ยุบเข้ามาครับแข้งต่อยขวาเตะขวาคืนครับ อานี้เตะขวาอานี้เดินเข้าไปเจอแข้งขวาเจอหมัดขวาอานี้เทียบมา ตีต่างคนต่างตีครับ เข่าในก็ไม่ได้เสียเปรียบครับแข้งก็ไม่ได้เสียเปรียบครับคู่นี้ เดินหน้าก็แลกแข้งกันเลย เดินหน้าเข้าไปอานาบิเตะขวาเจอหมัดขวาของสบายเพชรสบายเพชรเตะขวา อานาบิเตะขวาเตะขวา สบายเพชรเตะขวายังไม่โดนครับเตะขวาเจอแข้งขวาของฮานาบิ จังหวะสองจังหวะสองของฮานาบิครับเอ้าเจอหมัดซ้ายเจอหมัดซ้ายหน้าหงายเข้าไป ฮานาบิเดินหน้าเข้าไป ฮานาบิเตะขวาเตะขวา กลับมาตีใครตีใครตีต่างคนต่างตี สนุกครับคู่นี้เดินหน้าเข้าหาสบายเพชร สบายเพชรเตะขวาเจอแข้งซ้ายของฮานาบิ ฮานาบิเตะขวายังไม่โดน ฮานาบิ สบายเพชรได้โอกาสครับเดินแล้วเจอแข้งขวาของฮานาบิที่จะตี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  โอ้โหสนุกจริงๆครับคู่นี้ แลกแข้งกันครับฮานาบิเตะบน สบายเพชรเตะล่างฮานาบิเตะซ้ายฮานาบิตีสบายเพชรขวางไว้หมดยกที่สองครับโอ้โห เอาแล้วครับวุ่นวายแล้วครับวุ่นวาย ยกสุดท้ายครับ จับมือกันนะลูกจับมือกันหน่อยยกสุดท้ายแล้ว แตะมือกันหน่อยครับ สบายเพชรต่อยซ้ายต่อยขวาครับเจอข้างขวาไปสองทีของฮานาบิฮานาบิ ฮานาบิต่อยซ้ายต่อยขวาเตะขวาครับเตะขวาทีหนึ่งครับ ล็อกขวางหน้าขวางหน้าแล้วตีได้ไหมขวางหน้าตีไม่ได้กรรมการแยก โอ้ยการคอครับดอกนี้ แข้งขึ้นสูงเลยครับของฮานาบิฮานาบิจับแล้วตีขวางหน้าขวางหน้าตี เดินหน้าเข้าหาเช่นเคยครับ ทำได้ทำเลยลูกระฆังยังไม่หมดยก ยังไม่รู้ว่าใครจะได้รับการชูมือเดินหน้าต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาครับจับแล้วตีจับแล้วตี ลงมาเจอทีบสกัดของฮานาบิครับ เตะแลกกันครับคนละที เดินหน้าเข้าหาครับจังหวะสองลุดต่างคนต่างลุด ต่างคนต่างพึงพอผลงานกันครับคู่นี้ หมดยกสุดท้ายครับนี่ มาดูว่ากรรมการรับใบคะแนนทั้งสองฝ่ายนี้ไปทางไหนครับจากกรรมการทั้งสามท่านข้างล่างเวที ใบสุดท้ายไปที่มุม แดงครับ
แดงชนะครับแดงชนะ